ใส่ละแนวสิแตกอะไรจะเป็นโดนคักหิวก็หิว
ครับ ย่ายจัดหนักให้น้องเขา
ไม่หยังนี่ไอ้
โอ้ยมาร้านก็ต้องจุตัวเนาะหนึ่งสอง ไหนนะ
ว้าวอะไรนี่ เฮ้ยนี่มีหัวออกซิเจนมาเนี่ย โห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  ไม่หยังนี่คือมีเครื่องหัวออกซิเจน
ทำคลิปมากี่ปีแล้วเริ่มทำเรื่องเกี่ยวกับการกินเนี่ย
ตั้งแต่ปี59
ปี59เป็นถือว่าเป็นคนยุคแรกๆเลยนะ
โอ้ยแดดก็มาฮ้อนแท้เนาะมื้อนี้ ร้านก็จักอยู่ไสบ่นี่นัดมาไปทั่วทีบทั่วแดนโอ้ยตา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 ย นั่นนั่นโอ้ย ร้านพญาสแตกแดกตับเราอยู่ไส ยาย
จ้า
เจ้าเฮ็ดหยังนี่เนี่ย
ตกเบ็ดเราปลาเอาปลามาเฮ็ดปนเฮ็ดแก้วตัวลูกล่ะหนึ่งปลา
เจ้า หูจักร้านสแตกแดกตับบ่
แล้วมักอีดน่ะ
เออ
มักอีดโปงล่างน่ะ
เออพนัดข่อยมาสิแตกเขาได้ยังมื้อเนี่ยหิวก็หิวเนี่ย
โอ้ ยมันสินัดได้จังไดมันแม่นบ่คือบ่มีคิวมีบอก
แม่น เพิ่นมานี่ร้านเพิ่นนี่ GPS อีสิริมันพามาบอกอยู่ข้างคลองข้างคลองกับข้างข้างโพดมีแต่ขี้ฉีก
เอาก็ข้างห้องน้องลูกล่ะ
เอาซะบ่
มันคือสิพ่อได้ง่ายแท้มันบ่แม่นคนพ่อง่ายได้บักอีดน่ะ
เอา บอกจะเป็นแม่แล้วบอกคือบอกคือแท้
มันแย่เป็นย่ายมันนี่ล่ะเป็นผู้ชุบเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว
อ๋อ บ่ได้พ่อง่ายๆว่าติเฮ็ดจังไดล่ะบัดจังสิได้พ่อเพิ่น
โอ้ยมันต้องทดสอบแล้วเนาะ
ทดสอบหยังอีก
มันมาคนมีความสามารถ
อ๋อข่อยสิมีความสามารถบ่น้อบัดนี้น้อ
รำได้ร้องเพลงได้ เต้นได้อิหยังได้มันมาแต่ท่านบ่มีความสามารถมันบ่มาหาง่ายๆดอก
ก็ต้องลองเบิ่งอะลองเบิ่งสักตั้งหนึง
ร้องเมืองบ่น่ะ
เอา
ไหน
จัดมาหิวเข่าได้อยู่นี่ฟ้าวแน่
มาก่อนมาก่อน
นี่หันมาล่ำเฮาเนี่ย โอ้ได้ยินเสียงพินเสียงแค่เราคือก็ยังหาวแท้บ้าวะเนี่ย โอ้ตายก่อน แขนหักยายดิตายเรื่องจะโดบมาแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยคักแล้วลูกละเอามา
โอ้บ่ กุหลาบแดง กำลัง บานที่อาย ส่ง ละมอบให้แม่ชมยงดำรงความ รักไว้อย่าไล่ลาบัดหาโช บัดยามเมื่อยซ้ำนี่พ่อบ่เฮ้ยนี่พ่อบ่เฮ้ยนี่พ่อบ่เฮ้ย
มาเห็นหยังอยู่นี่เนี่ย
กดขึ้นกดขึ้นกดขึ้นอีหลี เอาภาษีว่าเป็นแม่เขาคือได้ถือตีหัว
ก็มา หาแนวกินนี่เด้ไปเฮ็ด
แล้วกินยังได้บ่นี่ปลาเปอร์นี่
คนตีกันคนตีกัน
ท่านได้จักอันอยู่นี่
ลงเอาขึ้นมาหาปลาคือที่เป็นสิได้ปลาบ่เปียกอ่ะ
แม่นพูดปลาอยู่หุ่นบอลจุกจุกอยู่หุ่นแม่
กันลงเบ็ดเด้ซิดเบ็ดเอา
ฮะ
ซิดเบ็ดเอาแล้ว
ซิดเบ็ด
แม่น
นี่ของแท้เขาหาของกินเอง
แม่นบ่
เออ
นี่เขาหาได้ทุกหม่องทุกงาม
แม่นบ่
แมน
ไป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 คือมาคุยกันนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
หวันหวันใส่ละนาร้าน
หน้าร้านอยู่ทางพูนอันนี้มันหลังร้านดิ
แม่มสิริผ้าข่อยบ้าลัดคว้างพี่จวกจวกจวกก็ซื้อข้างนอก
ตัวอีทยังกว่าอีทอีสานพาสวบ
แมน
อันนี้อีสแตกแดกตับ
แมนอีสานพาสวบสแตกแดกตับ
มือนี่สิมาหยัง
เอาแต่ว่าข่อยพาข่อยว่ากินหยังสันล้านเจ้าเฮ็ดหยังจ่าย
โอ้ยมือนี่เอาต้อนรับน้องไส้ลาครับคนเก่งคนดังเป็นเน็ตไอดอลที่ทำมานานและก็เป็นขวัญใจหลายๆคนที่
บอกเป็นเถา
ไม่เจริญอาหาร บางคนกินข้าวบ่แซ่บ
แม่น
ก็ต้องมาเบิ่งอีทอีสานพาสวบ
แมน
เพิ่นกินหยังเพิ่นก็แซ่บ
แม่น
เนี่ย
มือนี่ก็เลยเซิ้นเพิ่นมาว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีบ่
คนย่ายป่วยอยู่ข้างบ้านข่อยเว้ยเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บเพิ่นเบิ่งข่อย
บัดนี้กินแล้วเป็นไง
เผาหมู่บ้านเนี่ย
เฮ้ เป็นหยังคือเผา
ตายแล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับกินหรอกมันเป็นโรคอยู่แล้ว
เขาบ่ แค้นเขาแค้นเขา
แก้นเขาอ๋อกินหลาย เอาจัดไปมื้อนี้ต้อนรับอีสานพาสวบไป
ไปไปไป ไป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 
กินกันไปกินกัน
โอ้ยหวนหวน
<coughs> เบยมาแล้วซุ่มสแต็ก
ใส่ละแนวสิแตกอะไรจะเป็นโดนคักหิวก็หิว
ครับ ย่ายจัดหนักให้น้องเฮา
ไม่ยังไง
โอ้ยมาร้านก็ต้องจุตัวเนาะต้องจุต้องจุ
โอ้ยสิภาษาซื้อหมอกซื้อมีง้อยังมันบ่คือดิ
ฮะ
ข่อยบ่กินในแนวจังซี่
เอาตัวบ่กินเนื้อบ่
ว้า
กินบ่ได้บ่
บ่
กินไม่ได้คือว่าเป็นคนไม่กินเนื้อก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเอาอย่างนี้ โจ้เอานี้ไปเก็บโจ้
เออบ่ไหวไหม
ยายเอานี้ไปเก็บ อีสานผสมมาต้องกินอะไรต้องกินยัง
กินน่าเป็นตาแซ่บกว่านี้แน่ทอ
เป็นตาแซ่บ
ก็อันนี้ก็เป็นตาแซ่บอยู่มันเป็นอาหารวัฒนธรรม
มาทำทางการกิน
คอยกับพุ่นแล้วมันต้องเป็นอาหารฟิวชั่น
เวลาอีทอีสานพาสวบนี่เวลาทำคลิปออกที่คนดูเยอะๆเนี่ยต้องกินแนวไหน
อาหารฟิวชั่นแบบกุ้งมังกรแซลมอนปูไข่ดองเป็นสัมีบ่ร้านเจ้าน่ะสิมีแต่ตู้ดิบอกเขาบางคนเขาก็ว่าจุ
แซลมอน ปูไข่ดอง
โอ้ยศูนย์นี่ดิ
ตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยได้เอาอาหารแบบนั้นมาเลยแต่ว่าวันนี้ ยายมีบ่ล่ะ
ไปหามาเด้อ
โทรสั่งเนาะ
โทรสั่งแล้วลูกแหละ
เอาโทรศัพท์มากันนะมีอย่างแน่
กุ้งมังกร
กุ้งมังกร
แซลมอนแซลมอนนี่ว่าเป็นปลากระพงเด้แซลมอนอาหารฝรั่งนะ
แซลมอน
อาหารญี่ปุ่น
กุ้งมังกร
แซลมอน
แซลมอน
ปูไข่ดองนั่นเคยกินแต่เทือบ่
ปูไข่ดอง เอาแป๊บนึงเดี๋ยวจัดให้
หมูแห้งแพงอยู่สิมากินเนื้ออย่างเดียวอยู่นี่ เฮ้ยอยากเอายังไม่ค่อยกินวะ ว้าวอะไรนี่ กล่องซุ่มบ่ ห่วยจะบ่ได้ขังไก่บ่ ว้าวเฮ้ยนี่มีหัวออกซิเจนมาเนี่ย ผมเป็นปลาหมึกบ่เนาะจากปลาติโท นี่หัวออกซิเจน พันเบิร์ดบ่โฮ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  อันนี้ไข่ดอง
เอาบาทนี่ ถือใจบ่
สมใจแล้วแต่ว่าเขาบ่ฮู้จักว่าอหย่างมันอยู่ในนี้
เอาลุกขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
อยากเห็นนี่อยู่เด่น สี
โอ้โห
ไม่หยังนี่คือมีเครื่องหอดออกซิเจน
เอาโต๊ะมาอีกวะโต๊ะมาอีกวะสิได้เห็นสมใจอยากโลดวะอีสานพาสวบมาทั้งที
เอา ใครจะเป็นผู้แกะ โอ้ คือเห็ดขากใหญ่
ต้อนรับ อีทอีสานพาสวบก็ต้องบ่ธรรมดา
โอ้กูมังกรมึงดูนะ
ถือใจบ่
ถือใจคักบังหูนะ
อุ้ยความโอ้ยังดิ้นตาบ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 อยู่เลย
สดๆด้วยพี่น้องมึงเนี่ย ไตงวมๆเลยโอ้เป็นตะก้อยแสบเนาะ
ปาดก้อยกุ้งมังกร
เนี่ยนะก้อยใส่กุ้งเนี่ย
เห็นอีทอีสานพาสวบกินบ่อยมากๆแล้วก็เวลารีวิวทีไรมันน่ากินมากๆวันนี้ก็เลยสั่งมาให้น้องอย่างเต็มที่เลยดูแลตัวเองยังไงนะเวลาอัดรายการอัดคลิปเสร็จกินบ่อยๆครับ
แสบครับ เนี่ย ก็บ่ค่อยได้ดูแลเจ้าของแล้วไอ้ กินไปก็กินน้ำตามบางทีก็ท้องอืดแน่แสบท้องแน่ก็มี
เป็นกรดไหลย้อนเคยเป็นบ่
บางมื้อก็ได้ แม่มันไหลกันคอ
มันบ่ย่อยเพราะว่า
เยี่ยม ส้มๆดอก
กินเผ็ดกินเปรี้ยวบ่ได้ล้างลำไส้ไว้
เจ้าคือการกินแบบกินซอยจุจุงจุจุจุดีๆนี่กินอย่างแบบล่างลำไส้
อย่างพี่ใช่อย่างพี่ก็กินแบบพวกซอยจุพวกลาบพวกก้อยตำหมักฮุงของหมักของดองพวกโอ้ยังโดยเฉพาะพวกอย่างนี้กินบ่อยมากเลย แต่ต้องมีตัวช่วยนะครับเนี่ยพี่อยากแนะนำตัวนี้นี่
อันไหนล่ะบัน
อัลฟาคอลลาฟิลพัท
มันคืออย่าง
เอ้ากับคอลลาฟิลไปแล้ว
คอลลาฟิลคอลลาฟิลโอ้อันเขียวๆนะ
นี่แหละเวลาเขาแบบกินพวกอาหารรสจัดๆของหมักของดองอยากล้างลำไส้บางคนกินอาหารดึกๆแล้วนอนตื่นขึ้นมางัวเงียแสบท้องกรดมันไหลย้อนขึ้นมา
โอ้ โอ้
ตัวนี้ซอยล้างลำไส้ได้
โอ้ดิ
ขวดใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับเราใส่ขวดใหญ่ๆอย่างนี้ไว้
โอ้
ขวดใหญ่ๆไว้ใส่ไว้เข้ากับนี่เอาใส่มาสัก
โหแล้ว ซ้อนหนึ่งพ่อปะ
ซ้อนหนึ่งซ้อนหนึ่งซ้อนหนึ่ง ใส่เข้าไปครับนี่
โอ้อัศจรรย์แท้ว่า
เห็นไหมผู้ชมครับ
เขียวอึมลืมมาที่เนี่ย
แบบนี้ เราใส่ตู้เย็นเอาไว้ กิน ทั้งวันเลยนะครับจิกกินทั้งวันเลยก็ได้นี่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 
พี่น้อง ยังเกาะอันฟ้าคอลลาฟิลพัด
นี่แหละฮะ100 กรัมในกระปุกนี้นะ
อ๋อ
คราวนี้กินนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ ดูแลสภาพลำไส้พวกดีท็อกกินของหมักๆดองๆกินดิบกินพวกเผ็ดเวลากินเข้าไปแล้วแสบท้อง
วัตตี อ๋อ
กินอะไรเผ็ดๆแล้วแสบท้องต้องตัวนี้เลยนะครับฝากเอาไว้เลยนี่นี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่ยักหน่อยนึง
อันใด
นี่
ใส่หน่อยกับเขียว
เขียวครับ
โอ้ละลายเร็วพร้อมเนาะ มันจะเป็นเม็ดๆเนาะ เจ้ากินซุมื้อแล้วเป็นบ่อันนี้
กินทุกมื้อครับ
กินยามใดก็ได้แทนน้ำก็ได้
ยามใดก็ได้ ใส่เนี่ยฮะใส่ตู้เย็นไปก็ได้ครับเทเลยก็ได้นี่อ้าวนี่ล่องเห็ดเบิง นี่เขาเรียกว่าคอลลาฟิลนะครับนี่อัลฟาคอลลาฟิลพัทนะครับนี่
เอามันก็กินจังกินน้ำธรรมดาเลยล่ะ
กินแบบไหนเหมือนน้ำปกติ
บ่เฟือนกินกับบ่เหม็นเขียวพร้อมกินง่ายจ้ะล่ะมันยี่ห้อหยังอ้าย
ลองเมืองครับนี่ครับ เขาเรียกว่าอัลฟาคอลลาฟิลพัทจากเรียวอิเล็กเซอร์
เรียวอิเล็กเซอร์โอ
แมนนี้่
ยี่ห้อเรียวอิเล็กเซอร์
หนึ่งกระปุกมี100 กรัมนะครับโอ้โหนี่เนี่ยกันหรือง่ายๆครับคุณเอ็ดครับ
ครับ
เราสามารถใช้ขวดนี้นะครับผู้ชมครับเปิดขวด
ขวดน้อยๆเนี่ย
แล้วก็เอาเนี่ยอัลฟาคอลลาฟิลพัทนี่เท
ครับ
สักช้อนหนึ่งบนพูแล้วก็ให้มันเป็นเข้มข้นไปเลยแล้วเราก็ไปเทหยอดขวดอื่นเป็น10
อ๋อ
ขวดต่อก็ได้
อ๋อมันได้หลายขวดว่ะเถอะ
ได้หลายขวดก็ได้
โอ้ยดีดี
ล้างลำไส้ล้างสารพิษแก้แสบท้องเวลากินอะไรเผ็ดๆนี่นะ
อ๋อ อืม
อยากซื้อขึ้นไลน์แอดตามนี้นะครับไลน์แอดนี้เลยนี่ไลน์แอดเรียวดิกเซอร์นะครับจะขึ้นไว้ให้นะครับนี่เวลาถ่ายงานนี่ทุกวันไหม เสียงยัง
จานแตกซะแล้วเนาะ
เอาจัดเลยจัดเต็มเวลา
ตัดเลยบ่
พี่อีทเนี่ยเวลาถ่ายคลิปนี่ถ่ายบ่อยไหม
โอ้ยผมก็ไทย
ทุกมื้อ
บ่ได้ทุกมือครับก็คืออัดไว้แล้วก็เอามาลงเอาแม่น
อ๋อ
เนี่ยแซลมอนได้พี่น้องเนี่ย เอาผักป้อนใส่ปากก่อน
อันไหนเมื่อกี้แซลมอน
ครับ ผักก็กรอบกรอบพี่น้อง หวานจ่วยๆ
ทำคลิปมากี่ปีแล้วเริ่มทำเรื่องเกี่ยวกับการกินเนี่ย
ตั้งแต่ปี59
ปี59เป็นถือว่าเป็นคนยุคแรกๆเลยนะ
ปูไข่ดองครับกินจังซี่
โอ
น้ำจิ้มไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
้
หวดลงไปเลยนี่เห็นไหมนี่ นี่พี่น้องบ่ เอาเลยนี่กินได้เลย
ยังไงวะ ลองกันนะนี่เนาะ
แม่ม
ขูดใช้เลยป่ะ โอ้
แซ่บบ่ อร่อยมากแซ่บแห้ง ปูนี่ก็แซ่บเคยกินบ่
แซ่บแซ่บบ่ค่อยได้กินเลยสิ กินแต่ซอยจุ
เปลี่ยนแนวใหม่เนี่ย นี่
จะตั้งไหว้เหรอ
ปูนึกว่าของหวานนะผู้ชม เนี่ย ทานเข้าไปได้ แซ่บ มันต้องกินคำยังไงสิ เนี่ยกุ้งหัวลงไป ยำครับ
นะฮะพี่น้องครับ
อันนี้ก็จุคือกันเนี่ยนี่ เนื้อใสๆ
โอ้ย อันนี้ไข่ดองไข่ดอง
เพิ่งกินอันนี้แล้วแน่ๆเขาก็กิน
แมน
คอลลาฟิลลงไป นี่จะเบิร์ดอะไรไหมเนี่ยคอลลาฟิลไหม นี่บอกเขาว่าทำมาจากต้นอันฟันฟ้า
นี่จัดไป
โอ้โหพี่น้อง เนี่ย
พูดแล้วพูดแล้ว
สดอีเหลีย อะไรตอนนั้นไอ้แซ่บซิมเบิ้ง เอ้ย เอาให้ยายกินล่องเบิ้ง โอ้
งาม โอ้โห สุด ได้ครับได้ครับ สมเป็นนักกินจริงๆนะคุณอีทอีสานพาสวบ ตอนนี้ก็มี เป็นคนจังหวัดอะไร
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอำเภอ
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
เฮ็ดยังไงคือได้เริ่มต้นที่แรกๆคลิปการกินนี่
เพราะตอนแรกก็มากินซื้อๆ ตอนที่เห็นเขาเห็นลงคลิปเนาะก็เลยอยากเห็นเขา ลองเฮ็ดเบิ่งกันเลยบัดเฮ็ดไปเห็นมาคนก็อยากน้ำมันเนี่ย ก็เลยลงเรื่อยๆเลย
อ๋อ พอคนเห็นเรากินเยอะเข้ามาติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเริ่ม
มีแต่ประเทศเฮาดิ ประเทศอื่นก็มี
มีแฟนคลับต่างประเทศหลาย
ฮัลโหล semua teman-teman อินโดนีเซีย
ได้ข่าวว่า กินจนมีแฟนคลับอยู่ประเทศอินโดนีเซียเยอะมาก
หลายแห้งมันครึ่งประเทศ จะบอกว่ามันบ่เป็นดอก
นี่หลักการกินแบบไหนคนรู้สึกว่าเขาอยากกินน้ำ
ต้องมี inner คนมี character เนาะ มันก็ต้องเป็นสิบ้าง แซ่บจากคือกัน
กินแล้วมันต้องอือหือน้ำ
เป็นเขาด่าพอ
ว่า
อือหือหาพ่อแต่ว่าอือหือนี่พอบ่มากนี่
แล้วก็ทำจนเป็นอาชีพผู้ชมครับกินจนเป็นอาชีพ อย่างผมเนี่ยกินก็ถือว่าผมมากินไม่ได้หลายปานไหนแต่ว่าเห็นเพิ่นกิน
เอ้าเจ้าก็เป็นกินเป็นอาชีพคือกัน กินเงินลูกน้องไหม
คือหูวะ
เห็นเขาบอกกัน
มาแมนดอกถามบอกโจ้นี่ถามใจเนี่ย
แมนบ่
แม่นจ้ะ
ครับ ผมเพิ่งรู้นะผู้ชม ว่าวิธีไล่แมงวันเนี่ยคุณอีทอีสานพาสวบบอกเอาน้ำแข็งแห้งมาไว้ข้างๆ
ไปเบิ้ล
กุ้งกุ้งกุ้ง
สาหร่ายอยู่ใส่หลัง
โอ้โห
เอาไปก้อยไป
กินหอดอีพอเด้ว่ะ เอา
เอาคนละคำเอา
ละคำเลย ตาสวด
โอ้
อ่ะจัดไป
เนี่ยซุปขึ้นมาแล้วเห็นบอกตะกล้องโอ้โห
อุ้ยมันนะ โอ้โห
อืม อืม
เปิดตาสวยเลยคำนี่ อ่ะพี่น้องครับ อันนี้คำหนึ่งเลย
อืม
กุ้งมังกร
อืม อืม อืม
อย่างคนที่เป็นแฟนคลับของอีทอีสานพาสวบนะครับคงจะเจอผลงานมาเยอะมีแฟนคลับไปทั่วโลกเพราะว่าสังเกตจากใน
ครับ
IG
ครับ
ในเพจเนี่ยมีแต่คนต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์เนาะ
แม่นครับ
เขาเห็นบรรยากาศการกินแล้วก็คือความเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นแหละพี่น้องเพิ่นกนาตาดีน้ำเพิ่นเทเพิ่นหล่อเพิ่นเทเพิ่นรอน้ำและที่สำคัญเป็นอาชีพ
สงสัยคืออิสลาม
ฮะ
พี่จังแบบว่าอิสลามเลยครับมั้ง
เขาบอกว่าเป็นคล้ายๆอิสลามโอ้คล้ายๆพุทธลิมพวก
แม่น
คล้ายๆแขก
ตะวันออกกลาง
คล้ายๆแขก
เนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่ สุจริตและอยู่บนโลกโซเชียลได้โดยการที่ใส่ตัวเองเป็นสินค้าเป็นแบบเป็นโตที่ เฮ็ดให้สินค้าต่างๆมารีวิวมาอย่างกระหลาย
แม่นครับก็คือเขาต้องเฮ็ดตัวให้เป็นมี character ถ้าเรามี character ตราบใดที่เรายังมี character อยู่ งานก็จะเข้าเรื่อยๆ บ่ดับแน่นอน
นี่แหละนี่แหละมาบุกถึงสแตกตับกินบ่คือคนอื่น
ว่านเถาะ แม่นครับสแตกแดกตับอีสานพาสัวบ่เนี่ย
บ่ จุกับบ่กิน จุกับบ่กิน
บ่กิน
กินแบบนี้ผมสั่งมา
ข่อยบ่กินมา 6 ปีแล้ว
บ่
ตะกี้กินอยู่ไปสาบานไว้
อ๋อ
ไปบนไว้
อ๋อ ครับบน
ว่าถ้าลูกดังถ้าลูกมีชื่อเสียงนี่สิบ่กินเนื้อตลอดชีวิต
สิเศร้ากิน อ๋อ
ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ด แล้วพอบ่กินแล้วก็บ่คิดอยากเลยนะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็มีที่เขากินเบอร์นี้ก็มีแซลมอนดอง
ครับผม
กุ้งดองปูดอง
ครับ ครับไข่ดอง
ไข่ดองน้ำปลาโอ้ไข่ดองแบบเขาเอิ้นไข่ดองไงบ่
ไข่ดองน้ำปลาเลย
ไข่ดองน้ำปลานะก็คือของดองแล้วก็ของสดก็มีตรงนี้โอ้โหนี่
แล้วก็นี่ กุ้งมังกร
ถือว่าอลังการมากๆเลยมื้อนี้เอาไว้ต้อนรับน้อง
ครับผมโอ้ยต้องขอบคุณอะไรหลายๆครับ
นะครับ แต่ที่จริงถ้าเรากินอะไรไป กินไปเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับอย่างที่บอกเขามี
แม่น
วันนี้ต้องขอบคุณนี่เลยนะครับ
เจ้ามีตัวซอยดีแล้วล่ะโอ้ยบอกคอยไหม
พี่น้องครับอัลฟาคอลลาฟิลพลัสนะครับจากเรียวอิเล็กเซอร์นะครับ
อ๋อ
นี่ก็เป็นคลอโรฟิลซึ่งผลิตจากต้นอัลฟันฟานะครับนี่สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ล้างท้องสำหรับคนที่ชอบกินปาร์ตี้บ่อยๆแล้วตื่นขึ้นมานี่ลำไส้แบบอืด
เออ ใช่
อืดท้องไม่ได้ดีท็อก
ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องเสียดท้องแสบท้องบ่อยๆแม่นบ่อ้ายกินได้เบิดเลย
แมน นี่แหละ
ผู้ที่พักผ่อนบ่เพียงพ่อหน้าบ่สอบ่ใสหน้าปีแต่จิ๋วโอ้ยตื่นขึ้นมาขุมตาแหลเอ็นนอนบ่หลับนอนตื่นสายหรือว่านอนดึกนี่กินไปเลยล้างน้ำใสล้างสารพิษ
นี่ ฝากไว้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพนะครับอยากล้างลำไส้อยากดีท็อกอันนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับคนเราถ้าขับถ่ายสะดวกนะครับ
ครับ เอาเบิดขวดเลย
ล้างลำไส้ดีร่างกายมันก็แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับกินยังให้กับบ่ต้องย่านนะครับหรือบางคนเนี่ยกินของไม่เผ็ดเข้าไปแสบท้องแสบใส่ตัวนี้ครับพี่น้องครับเราใส่เนี่ย
แมน
ใส่เข้าไปสักช้อนหนึ่งก็ชงและแช่ตู้เย็นเอาไว้กินทีละแก้วทั้งวันเลยก็ได้นะครับพี่น้องครับนี่แหละครับฝากไปเลยนะครับฝากพี่น้องไปเลย
ซ้ำกินน้ำเหรอพี่น้องซ้ำกินน้ำธรรมดากินง่ายบ่เฟือนบ่ฝาดบ่ขิวบ่เป็นเขียว ขอเอาเมื่อได้หนิเด้อ
ได้
โอ้ยข้ามันแซ่เอาเพิ่นเทื่อคอยอยากกินคอยสิสั่งใส่
ถ้าอยากจะสั่งนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับก็สั่งได้ที่ LINE แอดเลียวอิเล็กเซอร์นะครับผมจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับ LINE แอดเลียวอิเล็กเซอร์นะครับฝากไว้เลยนะครับนี่นะครับ อัลฟาคอลฟิลพลัสนะครับงั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องครับน้องอีทอีสานพาสวบนะครับที่แวะมาเยี่ยมมาเยือนนะครับแวะมากิน
ผมก็ต้องขอบคุณอาที่กันครับอาหารหลายๆครับผมสแต็กแดกตับนะครับมาได้นะพี่น้องเด้อ อยู่ข้างคลองนี่แหละบุมาทางกอกล้วยนะ เอาทางหน้ากับพี่บอกโอ้ยว่ามันจะทางหลัง
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอาเมื่อนั่งก่อนโอ้ย
ให้ตัวอันนึงให้ตัว
โอเคเอาเมื่อ
แย่เมื่อเด้อ